น่าจะเป็นน้ำตาล
น้ำตาลแม่มึงติ เกลือเด้นั่น
ดูสินั่น อ่ะ และนี่ก็น่าจะเป็นผงกะหรี่หรือเปล่า
โอ้ย นายไทบ้านนี่ บักพริกกะหรี่หาใส่
สีสันน่ารับประทานมากเลยทีเดียว
แน่นอนอยู่แล้ว ฝีมืออันดับหนึ่งของโลก
ดูนั่นสิครับ เขาทำการคนแล้วก็สาว เฮ้ พระเจ้า
นี่แหละสุดยอดของความนัว
และน่าจะได้ความเค็มจากธรรมชาติของเหงื่อตามลำแขนนะ น่าจะเป็นการเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติ
ซิดหน่อยนึง
น้ำจิ้มหรือว่าน้ำซุปนะครับ นี่ฮะ
ปั่นบักพริกต่อ
กบเหลาดินสอดัดแปลงเป็นเครื่องปั่นพริกได้นะ
กบแม่มึงติ ปั่นบักพริกได้นี่
ปั่นหน้าตาเฉย ในใจครุ่นคิดว่ามาถ่ายกูทำเหี้ยอะไร
ยามใดมึงสิหนี
และเขาใช้มือจ้วงเข้าไป ทั้งที่ยังมีช้อนอยู่ครับ และนี่คือโปเตโต้หรือว่ามันฝรั่งบ้านเรานะฮะ ปอกเปลือกด้วยมือเปล่า เฮ้ย เขาช่างเซียนมาก เอ๊ะ คุณใช้มืออีกแล้วอะ
เอาหรือสิให้กูใส่ตีน มึงสิเอาตีนกูแม่นบ่ มึงสิหนีจักเทื่อบ่นี่ บ่ซื่อแล้วมายืนเว้าอยู่นี่
โอ้ คุณขยำแบบนี้เลยเหรอ
เอาให้กูตีนหยุมบ่ติ
โอ้ พระเจ้า
พระเจ้าแม่มึงติ เว้าดูแท้บักห่ามึงนี่
เฮ้ย ดูนั่นมันช่างเข้ากัน
เออ มันเข้ากันตัว กูยำให้มันเข้ากัน ยามใดมึงสิเซาเว้านี่ โอ้ย หากินหัวมึงเอ้ย หนีไปเล่นหม่องอื่น
เฮ้ย คุณขยำมันอย่างไม่บันยะบันยัง
ให้กูทะนุถนอมมันซั่นบ่
โอ้ คุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีมากๆ เลย
บัง ผมถามคุณอยู่นะครับ
ก็ตอบอยู่นี่เด้ว่ารู้สึกดี เหมือนได้จับนมเด็กน้อยอายุ 14 พู้นเด้
โอ้ นั่นคุณปาดหน้าเค้ก
สุดยอดบ่ล่ะ
เฮ้ย สวยงามเลยทีเดียวอะ
เออ ย่องให้มันเข้ากัน ให้มันแตกโต
ดูสิครับ ยังล้วงลงไปอยู่นะฮะ
ให้มันแตกโต
น่าจะเป็นการเพิ่มความเค็มใช่ไหมครับบังครับ พระเจ้า
พระเจ้าอีกแล้ว
สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ คุณผู้ชมครับ
นี่ละของดี
ให้มาดูถึงขั้นตอนการชิม
นี่อ่ะ ซิมเบิ่ง
และนี่คือนักชิมประจำร้านหรือเปล่า จอกแรกเป็นไงครับ
โอ้ สุดยอดครับ เอาอันใหม่มาให้กินเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวลองจอกต่อไปดูนะบังนะ
เอามาเลยครับ
เอาให้เขาใหม่ดู
เอามาเลย
อ้าว คราวนี้ได้ทั้งตอน
อู้ แซ่บ
เป็นยังไงครับรสชาติ
นี่บอกแล้วว่าของแซ่บ
อู้ แซ่บอีหลีครับ เอามาอีกครับ
ฮั่นแน่ ยังมีตอนที่สาม
โอ้ย
<laughs> บอกแล้วว่ามันแซ่บ นี่เอาไปอีก
และสี่ตามมา
สุดยอดเลยบัง อ๋อ บ่ทันได้กินข้าวอยู่
น่าจะติดใจในรสชาตินะครับ
อู้ แซ่บหลาย
อ่ะ เอาไปอีกนี่
บังรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้เฮ็ดให้เขาได้กิน
การันตีความอร่อยนะครับ นี่